เจมมาเตรียมโชว์ฝีมือบนจอเงินอีกครั้ง เข้าพิธีบวงสรวงภาพยนตร์นาคบรรพ์ประกบคู่นางเอกใหม่สวยจัดนีย่ามากิลา พี่นกสินใจ ต้องเหน่งรัดเก้า อันโอลิเวอร์ แดนนี่ลูเซโน ดีและไบอัน แคร์วงวชิรา ไมเคิลพาลิต พร้อมสองผู้กำกับพี่ตั้มโชคอนันต์และพี่ธรวิทย์ถ่ายทอดตำนานพญานาคราชแห่งภาคตะวันออก ความรักความเชื่อบรรยากาศระทึกขวัญ เหตุฆาตกรรมปริศนา งานนี้เจมส์นีย่าการันตีบทตื่นเต้น กับการค้นหาความจริงแค่อ่านยังวางไม่ลง โดยวอร์มร่างเพื่อเข้าฉากแฟนตาซีฉากเขย่าขวัญจุกๆเลยค่ะ
หนูรับบทเป็นลูกของพี่อั๋นค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันว่าจะเจออะไรบ้าง ค่อนข้างซับซ้อนเลยทีเดียวค่ะ
ตัวละครชื่ออะไรครับ
จินตาค่ะ
ผมรับบทเป็นทารินครับ ในเรื่องก็เป็นหนุ่มเสรีไทยที่มีหน้าที่ที่ต้องทำนะครับ
นกเป็นซ่อนกลิ่นค่ะ เป็นเด็กกำพร้าที่ถูกนำมาเลี้ยง
มันเป็นหนัง thriller ผสมกับความเชื่อเรื่องพญานาค มันจะมาอยู่ด้วยกันยังไงอาจจะต้องรอติดตามชมครับ เดินเรื่องราวในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่สองจะต้องสืบหาว่าฆาตกรคือใคร และเขาจะต้องเลือกระหว่างผู้หญิงหรือว่าอุดมการณ์ของเขาครับ